ทีนี้เนี่ยเรามารวบยอดกันเกี่ยวกับ basic ของผู้เล่นใหม่สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเลยนะครับ กับตระกูล Far Cry นะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ เริ่มแรกก็คือจุดเหลืองๆต่างๆนะครับ อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยมันคือจุดที่มี quest นะครับ สามารถไปรับ quest ได้นะครับ เรื่องที่2คือ แผนที่นะครับ ถ้าเกิดเรากด M นะครับ ก็จะเข้าสู่แผนที่ดูมีอะไรมากมายเลยในนี้นะ สัญลักษณ์ เขียวๆแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถ ไปโผล่ที่จุดนั้นในแผนที่ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องวิ่งผ่านนะครับ แต่การจะเปิดจุดเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับ เราจะต้องไป ผ่าน mission ย่อยๆ ของจุดแดงๆเหล่านี้ก่อนนะครับ มันก็จะเปิดให้สามารถ เขาเรียก fast travel นะครับ สามารถไปโผล่ตรงนั้นได้ทันทีนะครับ ประมาณนี้ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของ quest อื่นๆนะครับ ที่เป็น quest รองต่างๆ วิธีการก็คือวิ่งไปในพื้นที่แถบนั้นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมี quest ขึ้นมาให้เอง นะครับ อาจจะต้องไปคุยกับคนหรืออะไรก็ตาม ตรงนี้ สำหรับ ตัวที่เป็น หน้าคนเนี่ย อันนี้จะเป็น quest หลักนะครับ quest หลักที่ ในเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเกิดเราทำแล้วเราจะสามารถปลด skill มาใช้ได้นะครับ แต่เมื่อเราปลด skill แล้วเนี่ย เราก็สามารถ up ได้เลย เพราะว่าเวลาปลดเนี่ยมันปลดทีเป็นชุดเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปไล่ทำ ตลอดนะครับ ตัว quest หลักเนี่ย นี้ดูอย่างนี้มันอาจจะดูรกๆนะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้ Main Mission นะครับ มันก็จะเหลือเฉพาะเป้าหมายที่เป็น Main Mission นะครับประมาณนี้ หรือว่าเป็น quest รองนะครับ ก็จะเป็นส้มๆอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวก ของสะสม นะครับ ในเกม Far Cry เนี่ยจะมีของให้เก็บ ที่เป็นคอลเลกชันนะครับ เก็บสะสมได้นะครับ เราก็ไปในตามพื้นที่พวกนี้แล้วก็ไปหาให้เจอนะครับ ถ้าอย่างรูปมือนี้ก็จะเป็นหินที่มีสีรูปมือแปะอยู่นะก็เก็บมาก็จะได้ EXP นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น landmark นะครับ เป็นการเปิดจุด warp location อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายต่างๆนะครับ ก็จะเป็น พื้นที่ที่เรายังไม่ได้เข้าไปในการเข้าไปในสำรวจในพื้นที่แถวๆนั้นประมาณนี้ แล้วก็ hunting ก็คือตำแหน่งของสัตว์นะครับ มันจะมีสัตว์มากมายหลายประเภทเลยในตอนนี้ในภาคนี้นะครับ เรา ต้องการชิ้นส่วนไหนในการอัปเกรดอะไรเนี่ย เราก็ไปล่าสัตว์ชนิดนั้นๆได้นะครับ โดยการดูจากแผนที่นี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะไปตรงไหนเนี่ยเรา mark ได้โดยการ คลิกขวานะครับที่ตำแหน่งนั้นๆมันก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาแสดงว่าเรา mark ตรงนั้นไว้นะครับ ถ้าเรากลับมาดูที่แผนที่หลักเนี่ยเราก็จะเห็นกรอบสี่เหลี่ยมขาวๆขึ้นมา พร้อมกับบอกระยะทางว่ามันไกลเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือเบื้องต้นเกี่ยวกับแผนที่นะครับ ต่อไปเรื่องอาวุธ ผมออกจากพื้นที่ก่อน อาวุธเนี่ยเราก็จะมีหลายอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเรา มี skill ต่างๆเพิ่มขึ้นเนี่ย เราก็จะสามารถสร้างอาวุธ ที่มากขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ อาวุธเนี่ยเรากด 1 2 3 4 ก็ได้นะครับเพื่อเปลี่ยนอาวุธ หรือว่าถ้าเราจะดูเนี่ยเรากด Q ค้างไว้ นะครับก็จะมี เหมือนกับ ช่องคีย์ลัดของอาวุธเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ อาวุธหลักๆของเราตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นกระบองนะครับกระบองนี้ก็ใช้ต่อสู้ระยะสั้นตีได้ขว้างได้จุดไฟได้นะครับ พอเลเวลเราสูงขึ้นและปลด skill มากขึ้นเราก็จะมีนอกจากจะมีกระบอง ธรรมดาแล้วเนี่ยเราก็จะมีกระบองสองมือนะครับกระบองสองมือหมายถึงต้องถือสองมือเพราะว่ามันหนักมาก ก็มีการโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นนะครับแต่การโจมตีมันจะช้าลง อีกอันนึงก็จะเป็นกลุ่มของธนูนะครับ ธนูพื้นฐานเราก็จะมีธนูอันแรกธรรมดานะครับ ถ้าเรามีปลดล็อก skill เพิ่มขึ้นก็จะมีธนูที่ยิงได้2นัดหรือว่ามีธนูที่ยิงระยะไกลได้อย่างนี้ เช่นการธนูยิงระยะไกลได้เนี่ยก็จะมีความรุนแรงมากขึ้น แล้วก็ยิงได้ไกลขึ้น แต่ก็จะ เขาเรียกอะไร reload ช้านะครับประมาณนี้ พวกอาวุธที่เป็นธนูเนี่ยการโจมตีนี่จะเงียบนะครับสามารถซุ่มโจมตีได้เก็บไปทีละคนได้นะครับ อีกอันนึงเป็นอาวุธที่ใช้ดี เหมือนกันนะครับก็คือกลุ่ม ของหอกนะครับ หอกเนี่ยสามารถ ใช้ขว้าง ก็ได้ขว้างนี่จะมีความรุนแรงสูงนะครับ หรือว่าใช้โจมตีระยะใกล้ก็ได้ โจมตีระยะใกล้ก็คือเนี่ย อันนี้เป็นหอกที่อัปเกรดแล้ว ซ้ายธรรมดา แต่ถ้าขว้าง ก็กดขวาค้างนะครับจะเป็นง้างนะครับแล้วก็ขว้างออกไป จะมีความรุนแรงมาก แล้วเราก็ต้องไปเก็บกลับมา ประมาณนี้ถ้าเราคราฟไว้หลายๆอันเนี่ยแล้วก็ปาไปได้หลายๆครั้งแล้วค่อยเก็บกลับมาก็ได้นะครับ อันนี้คือกลุ่มของหอก ธนูอ๋อธนูเนี่ยหรือว่าของต่างๆที่มันมีหลายประเภทเนี่ยเวลาเราเลื่อนเราใช้สกอร์เมาส์หมุนเอานะครับ ก็จะเลือกได้ อันนี้จะเป็น เนื้อสำหรับ ล่อให้สัตว์มาเป็นมิตรกับเรานะครับก็คือจับสัตว์เลี้ยงนั่นเอง วิธีใช้ ไม่ยากเลยครับก็คือ ว่างไปใกล้ๆสัตว์ร้ายพอสัตว์ร้ายมากินปุ๊บเราก็เข้าไป ปลอบประโลม <laughs> เพื่อนำมาเป็นพวกเราอีกอันหนึ่งก็จะเป็นกับดัก ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็จะเป็นรังผึ้งนะครับรังผึ้งปาไปก็จะโจมตีเป็นวงกว้างนะครับรวมถึงตัวเราด้วยอาจจะโดนด้วยได้ ถ้าเราปลด skill ระเบิดเนี่ยก็น่าจะมาอยู่ช่องนี้เหมือนกันเป็นช่องระเบิด ส่วนอันนี้จะเป็นมีดหินนะครับใช้สำหรับโจมตี ต่อเนื่องระยะประชิดนะครับประมาณ ตรงนี้ทีนี้ถ้าเกิดเราของเราล่อยหลอลงเนี่ยเราจะสร้างเพิ่มขึ้นเราก็ชี้แล้วเราก็คลิกซ้ายธรรมดาเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการ craft นะครับ อันนี้คือ craft ลูกธนูนะครับ เต็มแล้วนะครับ ประมาณนี้ของอื่นๆก็เหมือนกันนะครับสามารถ craft ได้ เพิ่มเติมเพราะว่าเราใช้ไปเนี่ยก็จะมีการ ขว้างทิ้งมั่งไฟไหม้มั่งอะไรมั่งประมาณนี้ เราจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้มันจะมีไขมันของสัตว์นะครับที่เวลาเราล่าสัตว์แล้วเราก็จะเก็บ นอกจากได้หนังได้เนื้อแล้วเนี่ยจะได้ไขมันมาด้วยไขมันตรงนี้เนี่ยเราสามารถจุดไฟได้ที่อาวุธเราให้เป็นอาวุธไฟนะ ก็จะมี อย่างเช่นอันนี้นะครับเราชี้เราก็คลิกขวานะครับ ก็จะติดไฟ ติดไฟเนี่ยเราสามารถเผาอาคารเผาหญ้าเผาอะไรได้นะครับ ซึ่งถ้าเผาไม่ดีเนี่ยก็จะโดนตัวเองไหม้เลยเหมือนกัน รวมถึงไฟเนี่ยถ้าจุดไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยไม้นี่ก็จะไหม้ไฟหมดด้วย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือพวกอาวุธ ขว้าง นะหญ้าก็จะไหม้ไฟครับ ถ้าเป็นในโซนของที่เป็นหญ้าแห้งหรือว่าอาคารเนี่ยมันจะไหม้เป็นวงกว้างมาก ไฟติดแล้วครับ หมายถึงติดตัวเราอะ อันนี้ก็คือเรื่องอาวุธนะครับที่บอกเมื่อกี้ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับคือ อาวุธเหล่านี้เนี่ย ข้างบนเนี่ยจะเป็นอาวุธหลักนะครับข้างล่างนี่จะเป็นอาวุธรองนะครับลองดูจากอันนี้ข้างล่างเนี่ยคือ อันนี้คืออาวุธหลักที่เราใช้อยู่อันนี้จะเป็นอาวุธรองนะครับ เราสามารถใช้ scroll เมาส์เนี่ยหมุนเพื่อเปลี่ยนอาวุธรองได้ นะครับ ประมาณนี้ส่วนตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนอาวุธหลัก จะได้เปลี่ยนอาวุธได้เร็วขึ้นนะครับ เลือดของเรา ถ้าเลือดของเราลดลงเนี่ยให้กด control ก็จะเป็นการกินเนื้อ เพื่อฟื้นพลังได้นะครับ นอกจากกินเนื้อแล้วเนี่ยเรายังสามารถ เซต ค่าต่างๆไว้ได้นะครับอย่างเช่น ถ้าเราเซตตรงนี้ไว้ นะครับก็คือชี้แล้วกด control เนี่ย ตัว mark มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแสดงว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนโจมตีแล้วเรากด control ในหน้าการต่อสู้หลักเนี่ยนะครับก็จะเป็นการกิน อาหารชนิดนี้นะครับเพื่อฟื้นเลือด แต่ถ้าเป็นชนิดอื่นเนี่ยมันก็จะต้องใช้อาหารเนื้อคู่กับสมุนไพรนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างเช่นนี้ก็เพิ่มเลือด3ขีดนะครับประมาณนี้ หรือพวกวิ่งเร็วขึ้น อะไรเงี้ยสัตว์ เห็นเรายากขึ้นนะหรือว่าต้านทานการโจมตีไฟอะไรประมาณนี้ เราก็สามารถเซตได้นะครับว่าตอนเรากินเนี่ยใช้กินอันไหน เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานจริงเราก็ จะกินได้เลยครับประมาณนี้ สัตว์เลี้ยงของเรา ดูสัตว์เลี้ยงของเรามาก ถ้าเรามี skill สัตว์เลี้ยงเนี่ย เราก็จะกด B นะครับกด B เราก็จะสามารถ เลือกสัตว์ที่เราสามารถ นำมาใช้ได้นะครับหรือว่าเราเคย นำมาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับเราก็จะสามารถเรียกซ้ำได้ ถ้าสัตว์ตัวไหนตายเนี่ยจะเป็นกระหัวกะโหลกแดงๆนะครับ หัวกะโหลกแดงๆเราสามารถให้ทำให้มันฟื้นได้โดยการ คลิกธรรมดาเนี่ยแหละครับเพราะว่า มันจะใช้สมุนไพรในการ เหมือนฟื้นคืนชีพมันขึ้นมา เราก็จะเรียกได้ครั้งละตัวเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ นี่เป็นตอนกลางคืนแหละ สัตว์เนี่ยบางชนิดจะขี่ได้ด้วยขึ้นอยู่กับ skill เราด้วยนะครับ นี่ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การกด V กด V นี่จะเป็น Hunting Mode Hunting Vision นะครับ ก็คือสามารถ มองเห็นเป้าหมาย ได้ชัดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวของหรือศัตรูหรืออะไรเงี้ย นี้เราสั่งสัตว์ออกไปสู้นะฮะ เหลือตัว เมื่อกี้เห็นสัญลักษณ์ขาวๆที่ขึ้นข้างบนเมื่อกี้ไหมครับ อันนั้นคือสัญลักษณ์ที่ศัตรูมองเห็นเรานะครับ เราก็มาเก็บของ กด E นะครับ ได้เนื้อได้หนัง ทีนี้เราจะเห็นว่า เสือเราเนี่ย เลือด ลดลงแล้วจากการต่อสู้เมื่อกี้ เราสามารถกด E เพื่อเอาเนื้อเนี่ย ให้เสือเรากินได้
Uharha.
อ้าวนี่ โอ้โหหมาห้าวหมาห้าว ขว้างเนื้อล่อนะครับ แต่ไม่มีใครสนใจเลยครับ เพราะเสือเราดุ กลางคืนกับกลางวันจะมีสัตว์ที่แตกต่างกันไปนะฮะ กลัวครับ กลัวเสือ
Sila Yaudan. Batterie Yauda.
ผม
Udam Uros Isia.
กด G เนี่ยจะสามารถ สั่งให้ สัตว์เลี้ยงเราอยู่ที่ตำแหน่งไหนก็ได้นะ นะครับนี่คือการเอาอาหารล่อสัตว์ พอเราเข้าไปใกล้ๆเราก็กด E นะครับ แฟมเรียบร้อยครับตอนนี้ไอตัวนี้เป็นพวกเราแล้ว ตัวนี้ด้วย เรียบร้อยครับ เขาเรียกว่าเอาอาหารเข้าล่อนะครับ เราก็จะได้ สัตว์นี้มาเป็น สัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ตัวใหม่ที่เพิ่งได้มา ประมาณนี้ ก็เป็นวิธีการเอาสัตว์มาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ทีนี้ อีกอันหนึ่งก็คือ นอกจากมีสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยเรายังมีนกฮูกอีกนะครับ วิธีใช้คือกด Z นกฮูกก็จะบินออกมา อันนี้เราบังคับเองนะครับ นกฮูกเนี่ยไว้สามารถ mark จุดได้ mark เป้าหมายศัตรูได้ครับโดยการกด V คือ Night Vision อีกที เราก็จะเห็นเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วก็ สามารถ mark ได้ แล้วก็สามารถทิ้ง ระเบิดทิ้งอะไรได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปลด skill ตรงนั้นก็ยังไม่สามารถทำได้ มีตัวเรากับเสือ เรากดเล็งแล้วเราก็กด G นะครับ เพื่อสั่งให้สัตว์โจมตีก็ได้ครับเหมือนตัวเราเองเล่นอยู่จริงๆ เรียบร้อย กดแค่อีกทีก็จะกลับสู่ โหมดของตัวเรานะครับ ก็ปลอดภัยไร้กังวลครับถ้าใช้นกฮูก ก็เป็นการเล่นกัน อีกสไตล์หนึ่งเลย เช้าแล้ว ทีนี้เราลองกลับไปดูที่ฐานนะครับ ที่ฐานเนี่ยจะมี จุดตรงนี้ที่เป็นที่รวบรวม ของต่างๆที่ชาวบ้านของเราหามาได้นะครับซึ่งจุดรับของเนี่ย จะอยู่ตามจุด fast travel ต่างๆนะครับจะใช้โกดังเดียวกันสามารถรับของได้ ของพวกนี้ก็สามารถเอาไป ใช้ในการอัปเกรดฐานหรือว่าอัปเกรดอาวุธของเราเอง นะประมาณนี้ ของจะเข้าทุกๆวันนะครับ นี้นอกจากนั้นยังมีส่วนของจุดต่างๆให้เราได้อัปเกรดนะครับพอดีอันนี้อัปเกรดเต็มแล้ว มันก็จะบอกว่าเราต้องใช้ของอะไรบ้างในการอัปเกรดเราก็ไปหามาแล้วก็มาอัปเกรดนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูที่ของบ้างกด I นะครับ กด I จะเข้าสู่หน้าจอของ ต่างๆอาวุธต่างๆที่เราสามารถ ใช้ได้และอัปเกรดได้นะครับ ถ้าเราชี้เนี่ยเราจะเห็นว่าระบบมันจะบอกว่าเราต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในการอัปเกรด เราก็ไปหามาแล้วก็มาอัปเกรดของก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ โจมตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ อย่างธนูก็จะสามารถเก็บลูกธนูได้เยอะขึ้น ของบางอย่างก็จะต้องใช้แร่ในการอัพนะครับอย่างอันนี้ ที่มีรูปดาวเหลืองๆเนี่ยก็คือของที่เป็นแร่ ประมาณนี้ เราชี้เราดู skill แล้วเราก็ เอ้ยไม่ใช่ดู skill เราก็ดูวัตถุดิบว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับแล้วเราก็ไปล่าในแผนที่เอา ประมาณนี้
Smarka katakar.
อันนี้ก็เป็นระบบ basic หลักๆทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการเล่นนะครับ ก็ น่าจะมีประโยชน์บ้างสำหรับคนเล่นใหม่ที่ไม่เคยเล่น Far Cry มาก่อนเลยนะครับ ก็ ลองดูครับไม่ยากจนเกินไป แล้วก็เป็นเกมที่ ค่อนข้างเพลินเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ชอบรักธรรมชาติ แล้วก็แนวออกป่าล่าสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ลองดูแล้วกันครับ